สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไก่พาชมนะครับ ชาแนล เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเอ่อ เราจะ ย่างปลาปิ้งข้าวโพดเอ่อ ปิ้งมันกันนะครับ เอาแบบพื้นๆแบบบ้านๆนะครับ กับชีวิตคนที่อยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกครับว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้างครับไปดูด้วยกันครับ นี่นะครับ ปลาสองตัว มันเทศ ข้าวโพด นี่ครับเราจะทำการปิ้งกันเย็นนี้นะครับ ปิ้งย่างเย็นนี้แบบพื้นๆชาวบ้านชาวบ้านครับตอนนี้กำลังก่อไฟอยู่ ยังไม่เป็นถ่านนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้เป็นถ่านก่อนแล้วเรา ถึงจะเริ่มย่างนะครับ ชีวิตคนต่างประเทศอย่างเงี้ยกินแบบบ้านๆครับถึงจะมีความสุข ครับเย็นนี้อากาศก็เย็นๆนะครับนี่ พิเศษนะครับพิเศษ พิเศษนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ โอ้โหนี่ของแก้หนาวนะครับของของของพี่ท่านเขา นะครับเอาสักสักสักเบรกพี่เสกสักเบรกสักเบรก
ได้ได้ได้
โอ้นี่ก็ดูดูนะครับนี่ครับของแก้หนาวครับเนี่ย มันสุดยอดแล้วครับอากาศเย็นๆรอปลารอ ข้าวโพดรอมันนะครับ ดูนะครับ โอ้โห นั่นนะครับเสียงอ้านั่นโอ้โหสุดยอดครับดูนะครับ
ของแท้
แล้วของแท้บอกของแท้นะ โอ้โหของแท้ นะครับ นี่ครับตอนนี้ข้าวโพด ชักเริ่มดูดีแล้วครับข้าวโพดนะฮะ เนี่ยคนย่างข้าวโพดนะฮะ ตะกี้นั่งเฝ้าขวดนะตอนนี้นั่งไม่ไหวแล้วต้องลุกมานะยุงเยอะ เดี๋ยวยุงเยอะนะครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มจะ โอเคแล้วนะข้าวโพดเดี๋ยวจะต้องอีกสักนิดนึงฮะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะ ย่างปลานะฮะเอาปลาเอาปลามาเอาปลามาย่าง นี่ปลาอยู่ในจานอยู่นะ ย่างนะครับ
ไก่
นี่ครับ
ฮะ อะไรนะ
นี่ข้าวโพดเรามีตีนไก่นะครับ
ตีนด้วย ไม่ส่งถุงก็ได้
ครับ ตีนร้อนๆนะครับ
ออกไปไม่มีอะไรนะออกไป
อันนี้ครับย่างย่างมีมีมีตีนไก่ด้วยครับข้าวโพดตีนไก่ด้วยนะครับ
มีตีนด้วยดิ
มีตีนด้วยนะครับ
ตีนตีนด้วยดิไก่ ไก่
อะไร นี่ครับชีวิตต่างประเทศนะครับ กินแบบ
ตีนด้วยบอกอย่างนี้
กินแบบบ้านๆนะครับบ้านๆสุดยอดครับ
เออให้โรเบลเอา
นี่ครับโอ้โหพิเศษนั้นมันนั่งไม่ห่างขวดเลยนะครับช่วงนี้นะฮะหนาวครับหนาวนั่งไม่ห่างขวด
ได้หมอยเป็นได้หมอย
โอ้โหนี่ครับดูดูท่านั่งครับสุดยอดครับ
เฮ้ย
โอ้โหอาซ่าเลยครับโอ้โหสุดยอดครับ